ผมจะไปติดตามดูเรื่องของความคืบหน้า นะครับ พืชกระท่อมหรือว่าใบกระท่อมบ้างนะครับหลังจากปลดล็อก มาหนึ่งปีเนี่ยนะครับวันนี้เรื่องของพืชกระท่อมเนี่ยเดินทางไปถึงไหนแล้วนะครับ ผมติดตาม เด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่ทำเรื่องของพืชกระท่อม อย่างเอาจริงเอาจังนะครับทุ่มเทนะครับผลักดันนะครับเรื่องของ พืชกระท่อมเนี่ยนะครับให้สามารถเป็นสินค้า ที่ จัดจำหน่ายขายได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยพืชกระท่อมก็ยังไปติดล็อกเรื่องของอย.ยังไม่สามารถนะครับออกอย.ขออย.ได้ไม่มีผลิตภัณฑ์แปรรูปตัวใดของพืชกระท่อมที่ขออย.ได้เลยนะครับแล้วก็จากการสอบถามเนี่ยก็ ทราบว่า น่าจะต้องใช้เวลาอีกสักประมาณปีกว่าๆถึงสองปีพืชกระท่อมจึงสามารถที่จะขออย.หรือว่าออกอย.ได้นะครับเพราะนั้นวันนี้นะครับเส้นทางของพืชกระท่อมจะเดินไปในทิศทางใดนะครับไปคุยกับน้องเอกนะครับนครศรีธรรมราชน้องเอกลิกอนะครับน้องเอกนะครับที่ ทำเรื่องของพืชกระท่อมมาอย่างใกล้ชิดแล้วก็ต่อเนื่องเมื่อวานเนี่ยน้องเอกก็เข้าไปนั่งคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่กระทรวงยุติธรรมนะครับนายสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ น้องเอกครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์วิชาญครับ
ครับผม น้องเอกครับลองสรุปให้ท่านผู้ฟังฟังแบบเข้าใจง่ายหน่อยเรื่องของกระท่อมน้องเอกทำมาตลอดเลยนะครับเส้นทางของกระท่อมตั้งแต่ปลดล็อกมาจนถึงวันนี้หนึ่งปีกว่าๆเนี่ยนะครับกระท่อมไปติดอุปสรรคไปติดปัญหาตรงไหนบ้างแล้วก็ตรงไหนบ้างที่เป็นทางที่กระท่อมสามารถเดินได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายก่อนที่อย.จะออกได้เนี่ยน้องเอกลองเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังหน่อย
ครับ เอ่อ อย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ ที่เอ่อปลดล็อกพืชกระท่อม พืชถิ่นของคนภาคใต้นะครับ ต้องใช้คำนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากพูดคุยเนี่ยกระท่อมไทยกระท่อมภาคใต้เนี่ยเป็นกระท่อมที่ดีที่สุดในโลกเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องต้องต้องบอกว่าโอ้ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีมากๆนะครับกระท่อมเนี่ยผมผมแบ่งเป็นสองเป็นสองเลเวลดีกว่านะครับ ก็คือการการปลดล็อกเนี่ย คนคนที่เคี้ยวเนี่ย เคี้ยวได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายใบเนี่ยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่มีกฎหมายมาควบคุมใดๆทั้งสิ้นนะครับแค่มีข้อห้ามสองข้อก็คือห้ามเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีและก็สตรีที่มีครรภ์นะครับแต่ว่าในส่วนของภาคอุตสาหกรรม อันนี้น่าสนใจเลยนะครับภาคอุตสาหกรรมวันนี้เนี่ยหลายคนกระหน่ำที่จะปลูกหลายคนกระหน่ำที่จะเปิดบริษัทเพื่อรับซื้อใบ แต่เอาเข้าจริงๆนะครับก็มาติดกับเรื่องของกฎหมายอย.ผมสรุป แบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆเลยนะครับวันนี้ยังไม่สามารถแปรรูป กระท่อมเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อขายในท้องตลาดได้ ในเรื่องของอาหารและยาทุกชนิด อันนี้ครับที่ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่เพราะว่าหลายคนเนี่ย บอกว่ากระท่อมเนี่ยไม่สามารถขายได้วันนี้ใบกระท่อมยังยังเต็มพื้นที่ทางภาคใต้ ยังยังยังคงมีราคาที่ค่อนข้างต่ำถ้าขายใบจำนวนเยอะๆเมื่อวานผมกับสมาคมผู้ปลูกพืชทางเลือกใหม่เพื่อการศึกษาและการค้าไทยเข้าไปพบท่านรัฐมนตรี กระทรวงยุติธรรมนะครับเข้าไปนั่งพูดคุยหารือหาช่องทางจนมาเจอนะครับว่ากระท่อมยังพอมีช่องให้คนไทยให้คนภาคใต้ สามารถเดินได้ นั่นคือการส่งกระท่อมในรูปแบบของเอ่อวัตถุดิบนะครับไม่ใช่ใบสดนะเป็นวัตถุดิบวัตถุดิบเพื่อทางการแพทย์และอาหารเพื่อส่งออกไปต่างประเทศอันนี้ยังพอมีช่องว่างให้กับกลุ่มพวกเรา
ครับ
ครับอาจารย์
ครับ วัตถุดิบวัตถุดิบกระท่อมเป็นวัตถุดิบที่ส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยนะครับส่งออกไปในรูปแบบไหนนะครับในรูปแบบผงตากแห้งในรูปแบบใบสดในรูปแบบไหนแล้วก็ ประเทศไหนกลุ่มประเทศไหนที่เขารับซื้อกันจริงๆขายได้จริงๆปริมาณที่เขารับซื้อเมื่อวานเนี่ยน้องเอกนั่งคุยกับสมาคมนั่งคุยกับท่านรัฐมนตรีเนี่ย ดูทิศทางแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้จริงหรือไม่อย่างไรครับ
ครับข้อนี้เป็นไปได้จริงล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับเรื่องการส่งออกเพราะผมได้ปรึกษาพูดคุยกับทางสำนักงานปปส.ด้วย อันนี้จะเป็นช่องทางช่องทาง คือด่านแรกของคนที่จะส่งกระท่อมออกนอกประเทศก็คือสำนักงานปปส.ต้องรับรองให้เราว่าเป็นบุคคลที่ไม่มีอาชญากรรมทางด้านยาเสพติด และมีพื้นที่ที่ถูกต้องตามกฎหมายนั่นก็คือการขอ เอ่อ จี เอ พี ก็คือแปลงที่ถูกต้องและก็รับรองว่าไม่มีสารเคมีตกค้างถึงสามารถเอากระท่อมส่งออกนอกประเทศไทยได้ แล้วการออกเนี่ยครับตอนนี้หลายคนยังเข้าใจว่า วัตถุดิบวัตถุดิบทางการแพทย์เนี่ยเป็นแค่การเอาใบแห้งมาแล้วก็บดผงแล้วส่ง อันนี้ไม่ใช่มันยังมีนวัตกรรมอีกอีกหลากหลายนะครับซึ่งซึ่งตอนนี้ทางผมและทางทีมงานเนี่ยเรามีนวัตกรรมทางเครือข่ายเขาเรียกว่านวัตกรรม freeze dry และ spray dry ในการส่งออกนอกประเทศไทยนี่คือวัตถุดิบที่เขาสามารถไปทำยาได้เลยแต่ถ้าเป็นกระท่อมผงยังเป็นวัตถุดิบตั้งต้น ที่เขาต้องไปสกัดอีกรอบมันยังไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการของยาและอาหารได้ เนี่ยครับอาจารย์
ครับผมแสดงว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีอยู่สองประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่ากระท่อมที่สามารถที่จะส่งออกได้เนี่ยหนึ่งต้องเป็นกระท่อม อย่างน้อยๆแล้วเนี่ยต้องเป็นกระท่อม จี เอ พี ต้องเป็นกระท่อมออร์แกนิกต้องเป็นกระท่อมปลอดสารพิษนะครับไม่ใช่ว่ากระท่อมปลูกทั่วไปหลังคอกงัว ปลูกอยู่ ในสวนยางนะครับแต่ว่าต้องเป็นกระท่อมที่ได้รับการดูแลเป็นพิเศษปลอดภัยปลอดสารพิษ จี เอ พี หรือว่าออร์แกนิกสองต้องผ่านกระบวนการ ที่ต้องมีนวัตกรรมนะครับอาจจะมาเป็น freeze dry เป็นอะไรที่น้องบอกเมื่อสักครู่แล้วก็สามกลุ่มบุคคลที่จะส่งออกได้เนี่ยต้องได้รับการรับรอง จากนะครับปปส.จากกระทรวงยุติธรรมนะครับนี่คือสามประเด็นหลักๆที่น่าสนใจแล้ว จะมาเชื่อมโยงกับเกษตรกรได้อย่างไรบ้างเหมือนในภาคใต้อย่างเงี้ย ภาคใต้ได้รับการยอมรับว่า กระท่อมเนี่ยคุณภาพดีที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่ภาคใต้ในปัจจุบันเนี่ยมีพี่น้องประชาชนเนี่ยปลูกกันอยู่หลากหลายเนี่ย ทางการหารือเมื่อวานกับรัฐมนตรีเนี่ยจะมาเชื่อมโยงกับชาวบ้านได้อย่างไรจะรับซื้อวัตถุดิบจากชาวบ้านได้อย่างไรถ้าใครสนใจอยากจะเข้าร่วมทำได้อย่างไรบ้างครับน้องเอก
ครับเอ่อผมเล่าอย่างนี้ก่อนดีกว่าเมื่อวานเนี่ยเราได้เอ่อมีปลายน้ำคือจากจากโซนอเมริกา เข้ามาด้วยก็คือเป็นเภสัชกรและก็เอ่อมี พูดง่ายๆภาษาไทยก็คือมีร้านขายยาและก็เป็นผู้จำหน่ายเอ่อยาอยู่ที่เมืองนอกเข้ามานั่งพูดคุยร่วมวงด้วยเมื่อวานเขามีปลายน้ำให้เราแต่เราต้องมีนวัตกรรมก็เหมือนที่ผมบอกก็คือต้องเป็น spray dry เป็น freeze dry หรือในรูปแบบของ ของเหลวที่สามารถ ไปทำยาได้เลยอันนี้เมื่อวานก็นั่งนั่งคุยวงเดียวกับทางท่านรัฐมนตรีเหมือนกัน อันนี้เราก็กลับมาว่าคำถามของอาจารย์เมื่อสักครู่ว่าแล้วเราจะกลับมาแล้วมาช่วยเกษตรกรชาวภาคใต้ได้ยังไงวันนี้ผมก็เลยนั่งคุยกันว่ามันต้องมีโรงงานเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ เพราะกระท่อมที่ดีที่สุดก็คือกระท่อมภาคใต้ พอเรามานั่งศึกษาเขาจริงๆเนี่ยใบกระท่อมที่มีคุณภาพของไมตราไจนีนหลังจากเก็บเกี่ยวปุ๊บไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงยังมีสารไมตราไจนีนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับอาจารย์คือเรายังขาด ยังขาดความรู้ ยังขาด วิธีการที่ถูกต้องเช่นเราใส่ปุ๋ยยูเรียก็ใส่ไม่ได้เรา ฉีดยาฆ่าหญ้าในแปลงกระท่อมก็ฉีดไม่ได้ที่ฉีดไม่ได้ไม่ใช่ว่าแอนตี้หรือว่ายังไงอาจารย์มันพอพอไปตรวจปุ๊บมันก็เจอ โลหะหนัก แล้วกว่าจะทำให้โลหะหนักมันหายไปจากใบเนี่ยใช้เวลาเกือบหกเดือน เนี่ยครับอาจารย์ที่น่าเป็นห่วง คือคือชาวบ้านทั่วไปตอนนี้ทำยังไงก็ได้ให้สวยใบมันใบกรอบก็อัดปุ๋ยเข้าไป แต่มันขายได้เฉพาะใบที่เคี้ยว ซึ่งซึ่งจำนวนในการซื้อขายตอนนี้ในตลาดน้อยมากเพราะทุกบ้านปลูกกระท่อม แต่พอจะขายในรูปแบบของอุตสาหกรรมหรือส่งออกอันนี้ต้องกลับมาที่ จี เอ พี ก็คือต้องทำกระท่อมของเราเนี่ยให้ปลอดสารพิษให้ปลอดสารโลหะหนักเนี่ยครับอาจารย์สิ่งสิ่งที่
ครับ
สิ่งที่นั่งคุย แล้วทางผมเนี่ยกำลังคุยกันเอาอย่างนี้ไหม
ครับ
เรา กลับมา เปิดโรงงานทางภาคใต้ ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือใครล่ะ เป็นผู้ลงทุนโรงงานโรงนี้ นี่นี่คือนี่คือสิ่งที่คุยแต่ตอนนี้ทางผมเนี่ย คุยกับทางท่านรัฐมนตรีเมื่อวาน ท่านก็มีทางออกให้สองทางหนึ่ง คุณไปหานายทุนมา ทางกระทรวงยินดีที่จะ ร่วมเดินความหมายก็คือการส่งออกเอกสารการ แปรรูปอะไรต่างๆคือเขาอำนวยความสะดวกในขั้นตอนในกรอบของกฎหมาย อย่างที่สองทางเราเสนอไปว่าเป็นไปได้ไหมที่จะ ให้ทางกระทรวงให้ทาง ข้ามกระทรวงหน่อยก็มีอย.มีสาธารณสุขเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วทำเป็นโรงงานเพื่อที่จะได้รับซื้อใบให้เกษตรกรชาวใต้ใบไม้ชนิดนี้เป็นใบไม้เงินสดเหมือนสโลแกนของท่านรัฐมนตรีเป๊ะเลยครับเพราะว่ามีมูลค่ามหาศาล เมื่อเรามาดูการสกัดเนี่ยมันไม่ใช่สกัดได้เฉพาะ ผงสเปรย์ได freeze dry แต่วันนี้เองเนี่ยนวัตกรรมมันล้ำไปจนถึงขั้น liquid ก็คือเป็นเป็นสารเหนียวเป็นเอ่อเป็นสารที่ มีอัตลักษณ์มีตัวตนของกระท่อมแต่มันแปรรูปออกมาในรูปแบบน้ำ อันนี้มูลค่าในตลาดโลก คร่าวๆเอาแบบถูกที่สุดเขาขายเป็นกิโลกิโลไม่ต่ำกว่าสี่สิบล้านบาทครับอาจารย์
ครับ น้องเอกครับ ช่วงท้ายของรายการเนี่ยนะครับขอสัก คำตอบหนึ่งที่น้องเอกได้ ก็เรียกว่า ไป เดินทางไปอย.ไปสอบถามไปอะไรด้วยตัวเองเนี่ย ปัญหาอะไรที่มันทำให้อย.ไม่สามารถออกรับรองให้กับ พืชกระท่อมได้ทั้งทั้งที่ว่ากัญชาเนี่ยก็ปลดล็อกมาพร้อมๆกันเนี่ยก็สามารถที่จะออกอย.รับรองขายได้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วเนี่ยหลายคนก็มองว่าเป็นเรื่องการเมืองไหมกระท่อมเนี่ยเป็นของพรรคพลังประชารัฐในขณะที่กัญชาเนี่ยเป็นของภูมิใจไทยเป็นการก็เรียกว่าขวางกันหรือไม่ระหว่างพรรคการเมืองจริงๆแล้วเนี่ยน้องเอกเดินไปทำงานด้วยตัวเองเนี่ยพบว่าปัญหาที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนครับ
ส่วนตัวเนี่ยผมก็แอบคิดเหมือนอาจารย์ก็คือมันมีความเหลื่อมล้ำกันในเรื่องของพรรคหรือเปล่าแต่พอเราเข้าไป ไปดูรายละเอียดจริงๆเนี่ยพืชกระท่อมเนี่ยมันเป็นพืชปลดล็อก แล้วยังไม่มีงานวิจัยออกมารองรับว่าสามารถ ใช้ได้ในมนุษย์ ยัง คือคือมันมันเป็นมันเป็นตำนานว่า ว่ากระท่อมเนี่ยมันเคี้ยวได้นอกกฎหมายแต่ในทางวิชาการเนี่ยมันยังไม่เคยได้เอ่อทำเรื่องการวิจัยในคน วันนี้เนี่ยมันวิจัยเฉพาะในสัตว์อยู่มันยังไม่สามารถที่จะเอ่อมาการันตีเป็นเอกสารได้ว่าเอ่อในร่างกายมนุษย์เนี่ยต้องมีสารเมตาไจนีนเนี่ยจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะวันนี้มันยังไม่มีเอ่อขั้นตอนการวิจัยในคน แล้วกฎหมายไทยเนี่ยห้ามเอา รีเสิร์ชหรือเอางานวิจัยของต่างประเทศมาอ้างอิงเพราะมันต่างกันด้วยสรีระ ของมนุษย์มันต่างสรีระเอ้ยมันต่างเอ่อเรื่องภูมิศาสตร์เรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆมันไม่สามารถเอามาใช้ร่วมกันได้ วันนี้ ทางอย.เลยเร่ง ที่จะ วิจัยในคนวันนี้ก็ใช้มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ใช้มหาวิทยาลัยแม่โจ้และใช้มอ ที่ผมทราบนะครับอาจารย์ ในการวิจัยกระท่อมในมนุษย์ เร็วสุด
ครับ
ไม่เกิน ปลายปีนี้ ที่จะออกอย.ได้ช้าสุด สองปีครับอาจารย์แต่แน่นอนปีนี้ไม่อย.แน่นอนครับอาจารย์เพราะยังไม่ได้วิจัยการใช้กระท่อมในมนุษย์
ครับผม ครับ
คือง่ายๆวันนี้อาจารย์อย.ที่ไม่ออกเพราะไม่มีงานวิจัยมารองรับว่าใช้กับมนุษย์ได้
ครับ
มันต้องใช้เวลา
ครับ ครับขอบพระคุณมากๆน้องเอกครับเข้าใจง่ายกระชับนะครับแล้วก็เห็นอนาคตของพืชกระท่อมไทยนะครับขอบคุณน้องเอกครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับน้องครับ
ขอบคุณ ครับสวัสดีครับ